มาถึงอันดับหนึ่งกันแล้วนะคะกับ Acer Aspire เอ สามร้อยสิบสี่ ยี่สิบสอง อาร์ หก เอฟ สี่ ที่เรียกได้ว่าคุ้มค่าทั้งราคาและประสิทธิภาพในการใช้งาน ด้วยระบบประมวลผล เอ เอ็ม ดี Ryzen สาม สามสองห้าศูนย์ ยู ที่สามารถทำงานทั่วไปได้อย่างดีเยี่ยม และจอ ไอ พี เอส Full เอช ดี ขนาด สิบสี่ นิ้วที่ให้ภาพสีที่คมชัดสวยงามจะใช้ทำงานก็ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพทั้งงานเอกสารและงานกราฟิก เพราะรุ่นนี้ก็มีการ์ดจอ onboard มาให้ด้วย หรือจะดูหนังฟังเพลงก็ครบรสความบันเทิงแถมยังไม่ต้องกังวลกับการพกพาไปไหนมาไหน เพราะดีไซน์เรียบง่ายและยังขนาดเบาไม่ถึง สอง กิโลกรัมเท่านั้น ขยับขึ้นมาอีกนิดกับ Lenovo Ideapad สามสิบสี่ Lira Italy หก ที่พกพาสะดวกด้วยน้ำหนักเพียง หนึ่งจุดสี่หนึ่ง กิโลกรัม และหน้าจอขนาด สี่ นิ้วที่มีโหมดถนอมสายตา แต่ที่น่าสนใจเป็นพิเศษนั้นก็คือแรมที่มีมาให้ทั้งแบบ onboard จำนวน สี่ กิกะไบต์ และแบบถอดได้อีก สี่ กิกะไบต์ ทำให้สามารถเพิ่มแรมได้สูงสุดรวม สิบสอง กิกะไบต์เลยทีเดียวค่ะ อีกทั้งโน้ตบุ๊กรุ่นนี้ยังรองรับ Wi-Fi หก ซึ่งมีแบนด์วิดต์กว้างขึ้นจึงสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้เสถียรกว่าและรวดเร็วขึ้นกว่าชิปรุ่นเดิม นอกจากนี้ยังเพิ่มระดับความปลอดภัยด้วยแผ่นปิดกล้องเว็บแคมที่ช่วยป้องกันการถูกสอดส่องอีกด้วย ถือได้ว่าเป็นโน้ตบุ๊กระดับพื้นฐานที่คุ้มค่าแก่การลงทุนมากๆค่ะ สำหรับใครที่ชอบพกพาโน้ตบุ๊กไปทำงานตามร้านกาแฟ Acer Swift หนึ่ง รุ่นใหม่ล่าสุดนี้น่าจะตอบโจทย์ได้ดีทีเดียวค่ะ เพราะนอกจากจะมีดีไซน์ที่บางและน้ำหนักเบาเพียง หนึ่งจุดสาม กิโลกรัมแบตเตอรี่ยังใช้งานได้นานสูงสุดถึง สิบห้า ชั่วโมง เรียกได้ว่าไม่ต้องพกอะแดปเตอร์ไปด้วยก็ทำงานได้ทั้งวันค่ะส่วนสเปคนั้นแม้รูปร่างจะบาง แต่ระบบประมวลผล Intel Pentium Silver เอ็น หกพัน ที่มาพร้อมแรม สี่ กิกะไบต์นั้นทำให้สามารถทำงานเอกสารดูหนังฟังเพลงและตัดต่อในระดับเบื้องต้นได้อย่างลื่นไหล อีกทั้งยังประหยัดไฟแต่ที่น่าสนใจมากไปกว่านั้นก็ต้องเป็นแป้นสแกนลายนิ้วมือและไฟแบ็คลิทบนคีย์บอร์ดซึ่งหาได้ยากในแล็ปท็อปราคาระดับนี้ หากใครกำลังมองหาโน้ตบุ๊กที่ใช้งานได้คล้ายแท็บเล็ตเราขอแนะนำ VivoBook Flip สิบสี่ จาก ASUS รุ่นนี้ค่ะ เพราะนอกจากตัวเครื่องจะบางเพียง สิบเอ็ดจุดหก มิลลิเมตร และพับหน้าจอได้ สามร้อยหกสิบ องศาเพื่อซ่อนคีย์บอร์ดได้แล้วหน้าจอยังเป็นแบบทัชสกรีนที่รองรับ ASUS Pen จึงเหมาะสำหรับใช้จดข้อความหรือใช้ในงานออกแบบ ส่วนด้านประสิทธิภาพของ ซี พี ยู ซึ่งเป็น Intel Pentium Gold ห้าสี่ศูนย์ห้า ยู นั้นรับรองว่าสามารถใช้ทำงานในระดับพื้นฐานได้สบายๆ และอีกหนึ่งจุดเด่นที่น่าสนใจคือดีไซน์แบบ Nano Edge ที่แม้หน้าจอจะมีขนาด สิบสี่ นิ้วแต่ด้วยขอบที่บางเพียง หกจุดหนึ่งห้า มิลลิเมตร จึงให้อรรถรสในการดูหนังได้ไม่แพ้โน้ตบุ๊กรุ่นใหญ่ค่ะ เมื่อพูดถึงโน้ตบุ๊กในราคาไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แน่นอนว่าต้องมี Dell Inspiron สามพันห้าร้อยห้า รุ่นยอดนิยมนี้ค่ะ เพราะมีสเปคที่เรียกได้ว่าไม่ต้องอัปเกรดอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถใช้งานได้อีกนานไม่ว่าจะเป็น ซี พี ยู จากค่าย เอ เอ็ม ดี ในรุ่น Ryzen สาม สามสองห้าศูนย์ ยู ที่มี สอง คอ สี่ เทรดและแรมมากถึง แปด กิกะไบต์ จึงถือได้ว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่มีประสิทธิภาพในการทำงานค่อนข้างดีแบบไม่มีสะดุดเลยทีเดียวค่ะ อีกทั้งมีพื้นที่จัดเก็บข้อมูลอีก ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ที่เรียกได้ว่าเกินพอสำหรับการใช้งานทั่วทั่วไป แต่ที่น่าสนใจมากที่สุดก็ต้องเป็นบริการซ่อมแซมถึงบ้าน หรือ On-Site Service ที่ช่วยเพิ่มความสะดวกในกรณีที่โน้ตบุ๊กของเรามีปัญหาค่ะ มาดูกันต่อที่โน้ตบุ๊กจากแบรนด์ Lenovo กันบ้างค่ะ ซึ่งในรุ่น Ideapad สามหนึ่งห้า เอ ดี เอ นี้ระบบประมวลผลจะใช้ชิป เอ เอ็ม ดี Ryzen สาม สามสองห้าศูนย์ ยู ที่สามารถใช้ทำงานทั่วๆไปได้อย่างลื่นไหลไม่มีกระตุก หรือจะใช้เล่นเกมที่กราฟิกไม่สูงก็ยังพอไหวค่ะ แต่ที่น่าสนใจก็ต้องเป็นคุณภาพของระบบเสียงที่คมชัดระดับ Dolby Audio ซึ่งช่วยเพิ่มอรรถรสในการดูหนังฟังเพลง เหมาะสำหรับใครที่ต้องประชุมงานออนไลน์บ่อยๆ ผ่านทาง Skype หรือ Zoom นอกจากนี้เมื่อใช้งานเสร็จแล้วยังมีแผ่นชัตเตอร์สำหรับปิดกล้องเว็บแคมเพื่อรักษาความเป็นส่วนตัว โน้ตบุ๊ก เอช พี รุ่นนี้นอกจากราคาที่ไม่สูงแล้วยังมีจุดเด่นคือพื้นที่ของฮาร์ดดิสก์ที่มีมาให้กันอย่างจุใจถึง หนึ่ง เทราไบต์ เรียกได้ว่าลืม External Hard Drive ไปได้เลยค่ะส่วนประสิทธิภาพในการทำงานนั้น แม้ว่าระบบประมวลผลจะใช้ เอ เอ็ม ดี Athlon Silver สามศูนย์ห้าศูนย์ ยู ตามแบบฉบับโน้ตบุ๊กราคาย่อมเยา ที่ความเร็วและความแรงอาจจะสู้รุ่นราคาสูงไม่ได้ แต่ก็เพียงพอสำหรับการใช้ทำงานในระดับเบื้องต้น นอกจากนี้โน้ตบุ๊กรุ่นนี้ยังเหมาะสำหรับการพกพาไปทำงานนอกสถานที่ เนื่องจากแบตเตอรี่สามารถใช้งานได้นานสูงสุดถึง สิบ ชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีด้วยการชาร์จเพียงราวๆ เก้าสิบ นาทีเท่านั้นค่ะ อีกหนึ่งโน้ตบุ๊กราคาคุ้มค่าจาก ASUS ที่ในรุ่นนี้มีระบบมวลผล เอ เอ็ม ดี Athlon Silver สามศูนย์ห้าศูนย์ ยู จึงมั่นใจได้ว่าจะสามารถตอบสนองการใช้งานในระดับพื้นฐานอย่างงานเอกสารทั่วๆไปได้เป็นอย่างดี อีกทั้งโน้ตบุ๊กรุ่นนี้ยังมีพอร์ตต่างๆสำหรับการเชื่อมต่อมาให้อย่างครบถ้วน รวมทั้ง ยู เอส บี สามจุดสอง ที่สามารถถ่ายโอนข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว และหากใครชอบดูหนังฟังเพลงจากเว็บสตรีมมิ่งต่างๆ ก็น่าจะถูกใจกับหน้าจอ Full เอช ดี ขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วที่มีดีไซน์ขอบจอบางแบบ Nano Edge ซึ่งทำให้มีพื้นที่จอวางขึ้นเป็นสัดส่วนถึง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับขนาดตัวเครื่อง สำหรับใครที่อยากเปิดใจลองอะไรใหม่ๆเราขอแนะนำโน้ตบุ๊กจากแบรนด์ บี เอ็ม เอ เอ็กซ์ ที่มีกระแสตอบรับค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ ตั้งแต่ความบางเฉียบเพียง สิบห้า มิลลิเมตร และหน้าจอ Full เอช ดี ขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วที่กว้างจูใจอีกทั้งมีแป้นพิมพ์ขนาดใหญ่ที่มาพร้อม numpad และ touchpad กว้างถึง สี่จุดเจ็ด นิ้วที่รองรับการใช้งานแบบ multi-gesture ซึ่งช่วยให้สามารถทำงานเอกสารต่างๆได้สะดวกขึ้นส่วนด้าน ซี พี ยู นั้นเป็นการใช้ชิป Intel Celeron เอ็น สี่หนึ่งศูนย์ศูนย์ และมาพร้อมแรม แปด กิกะไบต์ จึงต้องบอกเลยค่ะว่าสามารถใช้งานในระดับเบื้องต้นได้ดีเลยทีเดียว และแม้ว่าจะมีพื้นที่จัดเก็บข้อมูลมาให้เพียง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ แต่ก็มีช่องมาให้สำหรับเพิ่ม เอส เอส ดี ค่ะ สำหรับนักเรียนนักศึกษาหรือใครที่กำลังมองหาโน้ตบุ๊กราคาย่อมเยาว เราขอแนะนำโน้ตบุ๊ก ASUS รุ่นนี้ค่ะ เพราะไม่เพียงแต่จะพกพาได้ค่อนข้างสะดวกแล้ว ระบบประมวลผล Intel Celeron เอ็น สี่ศูนย์สองศูนย์ ยังสามารถตอบโจทย์การใช้งานระดับเริ่มต้น เช่นงานเอกสารใช้งานอินเทอร์เน็ตและเรียนออนไลน์ได้ค่อนข้างดี นอกจากนี้พื้นที่จัดเก็บข้อมูลแบบฮาร์ดดิสก์ยังมีมาให้ถึง หนึ่ง เทราไบต์ จึงสามารถบันทึกไฟล์งานต่างๆและรูปภาพได้อย่างจุใจส่วนด้านอินเทอร์เฟซ สำหรับการเชื่อมต่อนั้นถือว่ามีพอร์ตต่างๆมาให้อย่างครบถ้วนทั้งยังมีพอร์ต ยู เอส บี สามจุดสอง ที่มาสามารถโอนถ่ายข้อมูลได้อย่างรวดเร็วมาให้อีกด้วยค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด